ตะวันที่เคยส่องฟ้า โอ้ย พาเก็บบรรยากาศค่ะ เก็บบรรยากาศเลาะเขาเลาะเขาจ้า โอ้ย อุ้ย นี่ก็ป่าอะไรมั่งเนี่ย สูงนะเนี่ย อันนี้ไฟ ไฟ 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 อุ้ย สูงเนี่ย อุ้ย ดอกไม้ ดอกไม้ป่า ย่างเลาะป่า ไฮ นี่ลูกสาวจ้า <laughs> ขยายเห็นชัดเลยจ้า เก็บบรรยากาศ หุย เบิ่งบักฮุ่ง บักฮุ่งมีแต่ดอก เห็นบ่ แต่ว่าในกล้องบ่เห็นเลย เห็นแต่บักฮุ่ง ฮุ่งบ่มี มีแต่ดอก บักฮุ่งตัวผู้ ดอกหนอน เพิ่นเอิ้นดอกหยังเนี่ย นี่ โหดเป็นหนอน สวย โอ้ย บรรยากาศข้างบนน่าเที่ยวมาก บรรยากาศสวยมาก นี่ อุ้ย นี่รีสอร์ทนะคะ นี่จ้า เราขึ้นมาอยู่จุดนี้เห็นรีสอร์ทชัดแจ๋วมากเลย แต่เส้นทางไปทางไหนมั่งก็เลยไม่รู้ รู้แต่ว่ามายืนอยู่จุดนี้เห็นรีสอร์ท หวาน แม่เห็นรีสอร์ทชัดมาก เออ เออ เห็นรีสอร์ท เนี่ยรีสอร์ทชัดมาก ไปอยู่ตรงนู้นไม่เห็น ตรงนี้เราขึ้นสูงไง โอ้ย <laughs> สะดุดล้ม <laughs> เมื่อยขาอ่อน ลูก <laughs> ลูกฉันเหนื่อยขาอ่อนเดิน นี่ นี่มาอยู่ตรงนี้ รีสอร์ท นั่น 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 เออ ดอกไม้ป่า เหรอ อันเนี้ยเหรอ อ๋อ ดอกหางกระรอกเหรอ หนอนมาแม่นจ้ะ
แม่ไปพักรีสอร์ทกันไหม
นั่นนะ ดูรีสอร์ทสวยอะ อยู่ตรงนี้เห็นรีสอร์ทสวยมาก นี่ไง อยู่เห็นแบบชัดแจ๋วเลย เพราะว่าเราอยู่บนเนินเขา
เราไปกันต่อไหม อันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะแม่
เนี่ยป้าเขาเรียกดอกอะไรอะ ป้าบอกว่าดอกอะไรนะ
ไม่รู้ ไม่ใช่อันนั้น
เขาเรียกหนอน ดอกหนอนเนอะ ที่นี่อยู่ท่ามกลางป่าของดอกไม้ เหนื่อยใช่ไหมเนี่ย หายใจแสลง
อันนี้คือ
ไหนอะไร ตาน้ำ
แทงน้ำ
ฮะ
ไหนตาน้ำอยู่
ไม่หนู
ใครจะไปรู้ว่าตาน้ำอยู่ตรงไหน แล้วก็เห็นแต่แท่งไฟเนี่ย
หนูบอกว่ามันคือตาน้ำ
เอ้ย นี่ไง ผักอันนี้ก็มี
อย่าบอกนะป้าจะพาฉันเดินหาตาน้ำ
โอ้ โอ้ย เก็บบรรยากาศส่ำนี้ก็พอแล้ว เก็บบรรยากาศสวยๆ ของดอกไม้จ้า